เมื่อเวลา 9:30 น.ที่ผ่านมานางสิริรัตน์ผาทองผู้ใหญ่บ้านหมู่ 7 บ้านหนองบัว ตำบลสามพร้าว แจ้งต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองอุดรธานีค่ะ ว่ามีคนร้ายงัดหน้าต่างกุฏิเจ้าอาวาสวัดอรัญเขต หรือวัดบ้านหนองบัว ขโมยเงินสดในย่ามไปจำนวน 300,000 บาท และกระปุกออมสิน ซึ่งภายในนั้นมีเงินเหรียญประมาณ 2,000 บาทหลบหนีไปค่ะ โดยที่เกิดเหตุนะคะเป็นกุฏิ2ชั้นครึ่งปูนไม้ค่ะ พบกับกรรมการวัดผู้นำชุมชน และชาวบ้านที่ทราบข่าวค่ะ ต่างก็พากันมาสอบถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น พบกับพระสำลิดอายุ 69 ปีเจ้าอาวาสวัดค่ะ ซึ่งมีอาการอาพาธด้วยโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงนำตำรวจตรวจสอบภายในกุฏิพบร่องรอยคนร้ายใช้เสียม งัดกรหน้าต่างจนพังเสียหายค่ะ เพื่อเข้าไปก่อเหตุ ขณะนั้นเจ้าอาวาสนอนหลับเนื่องจากว่าฤทธิ์ยาของยารักษาอาการจึงทำให้ไม่รู้สึกตัว สอบสวนพระสำริดเจ้าอาวาสวัดนะคะ ให้การว่าบวชมาได้ 23 ปีค่ะ และรับตำแหน่งเจ้าอาวาสมาได้ 2 ปี เงินที่คนร้ายได้ไปนั้นเป็นเงินส่วนตัวที่ญาติโยมนำมาถวายทำบุญ และได้ไปเบิกเงินออกมาจากธนาคารค่ะ หลังจากที่มีอาการอาพาธเพื่อเตรียมไว้รักษาอาการป่วย จนไม่สามารถออกเดินบิณฑบาตตามกิจของสงฆ์ได้ โดยจะห่อเงินและมัดด้วยผ้าขนหนูซุกไว้ในย่าม วางไว้ข้างเตียงนอน เมื่อวานนี้ค่ะเงินก็ยังอยู่ปกติ แต่เช้าวันนี้ค่ะถูกคนร้ายงัดหน้าต่างเข้ามาขโมยเอาไปจนหมด ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสันนิษฐานว่าคนร้ายน่าจะก่อเหตุในช่วงกลางดึก และรู้ความเคลื่อนไหวของเจ้าอาวาสว่าเก็บเงินสดไว้ในกุฏิคาดว่าน่าจะเป็นฝีมือของวัยรุ่นที่ติดยาในหมู่บ้านค่ะ หรือตามหมู่บ้านใกล้เคียง อย่างไรก็ตามนะคะ หลังจากนี้ทางตำรวจชุดสืบสวน จะได้สืบสวนและตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทาง เพื่อเป็นเบาะแสในการติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
ก็จะเป็นตีได้300,000แล้วไป
300,000
แม่น
อ๋อเป็นเงินที่ญาติโยมมาถวาย
ใช่
บ่
มากน้อยทีเล็กน้อยกับบ่มีก็ตั้งว่าจะเอามา
อืม มาเฮ็ดบุญ
ไว้ทำบุญแน่หรือรักษาตัวเจ้าของบ่สบายนี่ก็เลยขอเบิกไว้ครับ
อ๋อหลวงปู่ป่วยเป็นหยังครับ
ไปหาโรงพยาบาลเพิ่นก็ว่ามีเส้นเลือดอีหยัง
สมองตีบบ่
สมองเจ็บเพิ่นว่าซั่นน่ะก็
อ๋อกล้ามเนื้ออ่อนแรง
เรื่องยางเป็นบางทีก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้อีก
อ๋ออ๋อ
ก็เลยบอกมาไว้รถลาภาษีเฮาก็บ่มี ก็เลยเบิกมาเพื่อมันไปยากก็เลยก็จะเอาใส่มือนี่
อ๋อ อืม
จับใจได้สบายขึ้นว่าจังซี่ก็เลยขอเบิก
อ๋อ ครั้งล่าสุดเห็นเงินตอนไหนครับ ยังอยู่ปกตินี่เงินนี่
นั่นก็เห็นอยู่บ้านนี่ นี่เมื่อคืนน่ะบ่เบิ่งนอนเลย
อ๋อแต่หมู่บ้านยังเห็นอยู่
แม่น
อืม
ช่วงเช้า